นายชิดลาหลวงพ่อเดินทาง ขึ้นเหนือ ไปหาอาจารย์กาหลงทันที หลวงพ่อสั่งนักสั่งหนา ก่อนจะมืดค่ำ ต้องถึงอาสมของอาจารย์กาหลง นายชิดเดินทางสมัยนั้นเดินทางหนึ่งวันเต็มๆจากภาคตะวันออกมาทางเหนือ พอมาถึงอาสมของ อาจารย์กาหลง ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้อาจารย์กาหลงฟัง เอาละโยมชิดมาถึงที่นี่แล้วไม่ต้องกลัว มีอะไรค่อยว่ากัน ด้วยความเสียใจและโกรธแค้น กำนันซ้อนกับอาจารย์แม้น นายชิดปฏิญาณตนว่าจะร่ำเรียนวิชาคาถาอาคม อยู่ยงคงกระพัน แล้วจะกลับไปแก้แค้น ทวงคืนสมบัติพ่อกับแม่ เรื่องราวผ่านวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือน เป็นปีสิบหกปีผ่านไป ไวเหมือนโกหก ปัจจุบันนายชิดอายุสามสิบสอง หนุ่มวัยกลางคน ผมเผ้าเยารุงรัง อักขระยันเต็มตัวสิบหกปีที่พัก และร่ำเรียน วิชาอาบน้ำว่านลงยัน เพื่อรอวันชำระแค้น ทางอาจารย์แม้นก็แก่ลงมาก แต่ด้วยความสบายจนพุงเริ่มกาง กำนันก็ลืมชิดไปเสียสนิท นายชิดก็ลา อาจารย์กาหลง กลับบ้านเกิดเมืองนอนเดินทางลง ใต้ลงมา มาถึงบ้านโดยเกือบค่ำ คือเดินทางหนึ่งวันมาที่หมู่บ้านนะครับกลับมาหมู่บ้านตัวเอง มาพักในป่าช้า ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับคือ อาจารย์แม้นไม่ได้อยู่ที่เพิงที่อยู่หลังป่าช้าไปแล้วอาจารย์แม้นนี่ไปอยู่กับกำนันนะ แล้วก็ในชิดมา ก็ผ่านไปตั้งสิบหกปีในชิดก็มาอยู่ที่ ป่าช้านะ คือ ชิดเดินทางลงมาถึงบ้านเกิดก็มืดค่ำก็เลยมาอยู่ในป่าช้า แต่ต้องรอให้มันมืดกว่านี้ ค่อยสะสางแค้น พอค่ำลงปุ๊บความมืดก็คลืบคลาน ตามมาดุจสายหมอก อาจารย์แม้น รู้ตัวก่อนด้วยญาณสัมผัสพลายกระซิบที่เลี้ยงเอาไว้ อาจารย์แม้นเดินทางมาหาชิดก่อนเพื่อไม่ให้ชิด เพื่อไม่ให้นายชิดได้ทันตั้งตัว นายชิดก็รู้ตัวไม่ต่างกัน เพียงแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ตัว อาจารย์แม้นรีบบริกรรมคาถา พนมะภวสะ ตังนาทิง แล้วก็ ปล่อยวัวควายธนูในมือ อาจารย์แมนพุ่งเข้าหาชิดอย่างดุดัน ปันมีชีวิต เสียงพุ่งชนปะทะร่างนายชิดดังทึบเบาๆนายชิดเซออกไปสองก้าว จับควายธนูที่ปั้นจากขี้ผึ้งมาบี้ละเอียดในมือ ก่อนที่นายชิด จะตวัด ปืน ลูกโม่จุดสามแปดในมือขึ้นเล็งเสียงดังแชะแชะ ติดต่อกันสองครั้ง นกสับไก่ตามนิ้วกระดิกแต่ไร้ซึ่งเสียงปะทุของเชื้อดินปืน อาจารย์แมนก็ใจย่อย เข้าถึงตัวชิดทันที มีดหมอในมือขยับตวัดขึ้นลงไปมา ดูไม่เหมือนคนแก่อายุเฉียดร้อยปีเลย ชิดรีบ จับมิ่นในถุงเป้ออกมาดึงออกจาก ฝาก ไอ้แมน นี่แขนครั้งโน้นฝีมือมึงกะมัง กูรอวันนี้มานาน มึงฆ่าพ่อแม่กูอย่าอยู่เลย ชิดกระโดดเข้าหาอาจารย์แมนสุดกำลัง พร้อมเก็บปืนเข้าซองที่เอว อาจารย์แมนแค่นเสียงหัวเราะเบาๆ ไอ้เด็กเมื่อวันซืน ตวัดกล้อง แต่ด้วยท่าร่างกายที่ชราช้าไปนิด ชิดเตะข้อมือดังปัก อาจารย์แมน มีดหลุดมือกระเด็นทันที ค่อนข้างมืดเห็นแค่แสงสลัวสลัวจากกองไฟที่ชิดก่อขึ้นเท่านั้น อาจารย์แมน รีบกระโจนหลบทันทีที่ชิดตวัดกรีดในมือ ผ่านลำคออาจารย์แมนไปได้อย่างฉิวเฉียด ไอ้แมนวันนี้วันตายมึง ชิดแทงกริดตรงเข้าหาอาจารย์แมน เห็นชัดว่ากริดโดนตัวอาจารย์แมนดังสวด เข้าท้อง สิ่งที่แทงไม่ใช่คน เพราะหนึบเหมือนแทงต้นกล้วย ชิดรีบ เก็บใบไม้สองใบขึ้นมาอย่างเร่งรีบ ก่อนที่จะท่อง พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด จงเปิดเนตร ถุยน้ำลายลงใบไม้ แล้วก็ส่องมองลอดผ่านรูไปใกล้ๆต้นไม้ที่ชิดแทงอาจารย์แมน ไอ้แมนมึงมีดีเหมือนกันนี่ อาจารย์แมนที่ขึ้นชื่อว่าเสือย่อมไม่สิ้นลาย ใช้คาถาจำแลงกายสลับต้นกล้วยมาแทนแก เลยรอดหวุดหวิด แต่ก็โดนแทงที่มือได้รับบาดเจ็บเช่นกัน อาจารย์แมน ใช้ กลั้นหายใจเก็บใบไม้ทัดหู อย่าห้ามโหปิด พุทธมิดหูจงกำบังกูหาย อาจารย์แมนรีบท่องคาถากำบังกายในใจอย่างเร็ว แต่ช้าไป ชิด เปิดเนตรก่อนจึงเห็น อาจารย์แมนได้อย่างชัดเจน นายชิดสืบเท้าข้อหาอาจารย์แมน อาจารย์แมนโมโหที่เสียท่าเด็กตวัดด้วยความโกรธ กำใบไม้ที่ทัดหูทิ้งตวัดก้อง แต่ก็ช้าไป นายชิดแทงเข้าหัวใจอาจารย์แมนอย่างแม่นยำ ก่อนจะเตะซ้ำที่อกอีกทีดังปัก ตายซะเถอะมึงไอ้แมนแผ่นดินจะได้สูงขึ้น ชิด หรือนายชิด เช็ดกริด กับเสื้อของอาจารย์แมน ก่อนที่จะค้นหาของในตัวอาจารย์แมน ในตะกรุด ผ้าประเจียดและตัวธนูอีกตัวหนึ่ง ส่วนของอย่างอื่นนายชิดไม่ได้สนใจ ก่อนเก็บกรีดเก็บสัมภาระเดินดุมๆอ้อมหมู่บ้านไปบ้านกำนันซ้อน ซึ่งอยู่หน้าหมู่บ้าน พอมาถึงกำนันซ้อนก็ราวๆสี่ทุ่มกว่า คนนอนกันหมดเหลือแต่ลูกน้องสามคน นั่งกินเหล้าเฮฮา หน้าศาลาพักร้อน นายชิดอ้อม มาทางหลังบ้าน เพราะไม่อยากฆ่าพวกลูกสมุน กำนันซ้อนตัวการคือกำนันซ้อนคนเดียวเท่านั้น พอเข้ามาในรั้วบ้าน นายชิดรีบหยิบใบไม้ทัดหู บ่นงุบงิบในปากก่อนพ่นลมใส่มือลูบศีรษะ ลง ไอ้กำนัน ถึงเขาเคาะมึงแล้ว นายชิด แค่นเสียงในใจก่อนสืบเท้า เลียบกำแพงปีนขึ้นชั้นสองของบ้าน ผ่านยามแบบหน้าตาเฉย กำนันกำลังจัดสาวเด็ดๆมานั่งจิบ ไวน์ เบาๆหยอกล้อสาวน้อยอยู่นายชิดเข้ามาหลบในห้องนอน โดยที่กำนันซ้อนไม่ได้รู้ตัวเลยว่ามัจจุราชกำลังเดินทางเข้ามาหา รอผ่านไปชั่วโมงกว่าๆหลังจากกำนันซ้อนเริ่มเมาได้ที่ ก็หิ้วสาวน้อยเข้ามาในห้อง ก่อนกำลังจะขึ้นสวรรค์ ทันใดนั้น ที่กำนันซ้อนก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อมีมีดเล่มหนึ่ง จ่อที่คอหอย ก่อนปัดเข้าไปเบาๆเลือดทะลักออกมาแดงชัน เต็มผ้าปูที่นอน สาวน้อยกรีด ลั่นสั่นเทาด้วยความกลัว พี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะหนูแค่มาทำงานหนูจะไม่บอกใครเลย ชิดมอง หล่อนแวบเดียวแล้วหันไปบอกกำนันซ้อนว่า มึงจำกูได้ไหมไอ้กำนันชั่ว พ่อแม่กูต้องตายเพราะมึง ก่อนจ้วงแทงอีกสิบกว่าแผล กำนันตาเหลือกมองนายชิดด้วยสายตาวัดวัน ก่อนจะค่อยๆดับลง นายชิดรีบปีนหน้าต่างออก แต่ด้วยความสับเพร่า หญิงสาว เห็นหน้านายชิดชัดเจน เช้าวันนั้นข่าวหน้าหนึ่งออกทุกสำนักพิมพ์ กำนันซ้อนผู้มากอิทธิพลตะวันออกแดนตะวันออก ได้ถูกฆาตกรรมในบ้านพักของตัวเอง โดยมีหญิงสาวที่มารับงานบอกว่า คนฆ่าเป็นวัยกลางคน บอกว่ากำนันเคยฆ่าพ่อแม่เขา ตำรวจ ตามสืบจนมั่นใจว่าเป็นนายชิดที่หายสาบสูญไปนานถึงสิบหกปี เอาละครับคนเล่นของ ขุนโจรชิตหรือเสือชิต เพิ่งเริ่มต้น จากตรงนี้นะครับวันนี้หลอนสนธยาก็ได้นำเรื่องราวบางส่วนของ ขุนโจรชิตหรือเสือชิต มาขัดต่อดัดแปลงเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับฟัง ถ้าผิดพลาดประการใด หรือชื่อไปตรงกับบุคคลใดก็ขออภัยมาณ ตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คอยติดตามตอนต่อไปในหลอนสนธยานะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม